Rollothailand นะครับ วันนี้เรามีตัวใหม่เป็นของเล่นใหม่มานะครับ ตัวนี้เป็น tracer สำหรับยิง กระสุนเรืองแสงนะสำหรับตัวเนี้ยจะต้องใช้กับกระสุนเรืองแสงเท่านั้นนะครับ จะมาใส่ลูกธรรมดาพวกนี้ยิงไม่ได้ ต้องใช้ลูกบีบีกัน6มิลลิเมตรเรืองแสงเท่านั้นนะครับ ก็คือเราจะมาสอนการใช้งานแล้วกันการใช้งานมัน สามารถติดตั้งได้ในปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวได้นะ ถ้าเป็นปืนยาวก็เกลียวซ้ายอย่างเงี้ย ถ้าเป็นปืนสั้นรุ่นทั่วไปพวกก๊อกเกลียวขวาพวกนี้ปกติ ใช้ได้ปกตินะครับเรามาดูเลย ในกล่องตัว tracer นี้ เอาง่ายท่านใดที่ซื้อไปต้องบอกนะว่าเอาลูกเรืองแสง แต่ทางร้านก็คือจะแนะนำอยู่แล้วครับเพราะมันต้องใช้คู่กัน ในกล่องของมันก็จะมี คู่มือการใช้งาน แล้วก็สาย USB ท่านใดที่ซื้อไปดูคลิปนี้จบก็ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องดูคู่มือก็ได้ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมแกะมานะ ในกล่องก็จะมีสาย USB แล้วก็ประแจหกเหลี่ยม ประแจหกเหลี่ยมที่แรกผมก็งงว่าเขาแถมมาทำไม เนี่ยเวลาเราจะขันให้แน่นนะที่จะขันออกเนี่ย ปึ๊บสามารถ หมุนออกได้เลยเนี่ย ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายสำหรับติดปืนกลพวกนี้ติดปืนยาวปืนไรเฟิลปืนกลพวกนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นติดปืนสั้น สำหรับปืนก๊อก ท่านใดซื้อไปก็แนะนำให้ ชาร์จแบตก่อนนะครับ เพราะว่าในสินค้าเดิมๆมาจากโรงงานไม่แน่ใจว่าแบตมีหรือเปล่า แต่ตัวนี้ผมได้ทำการลองชาร์จไว้แล้ว ชาร์จก็ เขาจะแถมสาย USB มาแล้วก็หมุนตรงนี้ออกเลย นะ ตรงด้านหน้าของเขาจะมีฝาเกลียวปิดอยู่นะ หมุนออกมาปุ๊บมันก็จะมีที่ชาร์จเห็นไหมครับ เป็น แจ็คชาร์จคล้ายๆพวกซัมซุงอ่ะ เอาง่าย สายไอ้โทรศัพท์ซัมซุงนี่ก็น่าจะใช้ได้นะ เพราะมันเหมือนกันเลย ปึ๊บเสียบตรงนี้แล้วก็เข้ามาเสียบอยู่ที่ ปลั๊ก USB เลย ปึ๊บเนี่ยเวลาชาร์จมันก็จะขึ้นไฟสีแดง ถ้าเต็มไฟแดงก็จะดับหายไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมลองเอาสายซัมซุงเสียบดูนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นสาย standard พวกนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม โอเค เราก็นี่คือการใช้งานคร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานที่จะติดใส่ปืนสั้นเนี่ยผมทดลองกับ จริงๆแล้วผมก็ลองมาหลายรุ่นแล้วก่อนจะมารีวิวเนี่ยลองกับ ก๊อกก็ได้ครับเป็นของ WE นะก็คือต้องบอกก่อนเป็นของ WE ของค่ายอื่นไม่ได้ลองเพราะ ที่ร้านส่วนมากจะขายแต่ WE ของไต้หวันนะครับเป็น WE ก็ได้เป็น M1911 ก็ได้แล้วก็เป็น Beretta ก็ได้นะแล้วก็ไฮกาป้านี่ก็ได้ แต่ค่ายอื่นยังไม่ลองผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะลองใส่ปืนก๊อกยิงให้ดู ตัวนี้เป็นก๊อก18นะตัวนี้ยิงรัวได้ตัวนี้ จะลองก็คือต้องรอเอาง่ายผมจะถ่ายคลิปแล้วผมก็จะหยุดไว้ตอนเย็นผมจะไปทดลองยิง อันนี้สอนการใช้งานคร่าวๆก่อนนะ เนี่ยถ้าเป็นปืนสั้น เราก็ขันเข้าตรงนี้เลยครับ จะค้างสไลด์ก็ได้ไม่ค้างก็ได้ ปึ๊บเพราะมันไม่เกี่ยวกันเพราะมันสไลด์มันมาไม่ถึงอยู่แล้ว หมุนเข้าไปเลยหมุนด้านขวาเกลียวขวานะถ้าเป็นปืนสั้นนะ ปึ๊บ นะ ใช้หกเหลี่ยม หมุนให้ตึงให้แน่น ปึ๊บเรียบร้อย ทดลองยิงมันจะเห็นไหม ทดลองยิงตอนกลางวันดูก่อน แต่กลางคืนเนี่ยผมไปลองยิงมาแล้วโอ้โหแบบสวยมากเลยครับเอ้ยคนละลูก <laughs> ต้องใช้ลูกถุงนี้นะ ทดลองยิงสัก10 นัดแล้วกัน พวกนี้เป็นปืนไต้หวันนะครับสามารถรองรับแก๊สแรงแก๊สพวกนี้มันเหมือนกันหมดแล้วนะ ET 1000 ไดโน หรือว่ากรีนแก๊สพวกนี้เหมือนกัน ราคาเดียวกันพวกนี้ใช้กันได้หมดเลย เป็นแก๊สแรงถ้าเป็นแก๊สเบาก็จะเป็นพวกแลมโบ้ พวกแลมโบ้ผมจะลงมาในเว็บไซต์อยู่พวกนี้แก๊สเบา ใส่ปืนเนี่ยคือเอาไงมันจะ ประสิทธิภาพของปืนก็จะไม่เต็มที่เท่าไหร่ถ้าเป็นแก๊สเบาอ่ะอันนี้เป็นปืนไต้หวันแก๊สเบาเหมาะสำหรับปืนพวกจีนพวกนี้ จีนพวกตระกูลอาร์มี่อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวนะ กล้องลองจับดูนะ เฮ้ยลืมไป การใช้งานเนี่ยเราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน เนี่ยแล้วไฟมันจะขึ้นกระพริบกระพริบ เห็นไหมกล้องเห็นไหม เนี่ยมันจะกระพริบกระพริบก็คือตัวเนี้ยตัว tracer ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ มันจะขึ้นกระพริบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้คือพร้อมใช้งาน โอ้เห็นกล้องจันมาได้ปิดไฟก่อน เห็นนะแต่ยังไม่เต็มที่แต่กลางคืนนี่มันจะสวยกว่านี้อีกเอากล้องจับเข้ามาเลย เห็นไหมกล้องมันเอียงมาด้านนี้เลย เห็นไหม เดี๋ยวถอยออกมาก่อน แล้วยิงใส่หมวกนี่ก็ได้นะ จับทันไหม เนี่ย อันนี้เป็นกลางวันนะครับกลางคืนจะสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวผมจะไปยิงในแบบ โหมด Full Auto เลย Full Auto ของก๊อก18นะครับก๊อก 18C เลย โอเคครับ แล้วก็จะทดลองใส่ปืนยาวแล้วก็ทำการขันออกมาเลยนะครับปืนยาวต้องเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ปืนยาวก็จะทดลองใส่ M4 แล้วกัน M4 A1 นะครับ ของค่าย ENC ปึ๊บ ตัวนี้ก็ขันออกมาเลย ขันปล่องลดแสงออกมาเลย นี่ ขันไปด้านขวาตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะ ปึ๊บออกมาก็จะเจอเกลียว แล้วเราก็ขันตัวนี้ออกเลย ปึ๊บเห็นไหม ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายเดี๋ยวนะ เกลียวซ้ายต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา เฮ้ยหมุนนี่ด้านนี้ ปึ๊ดเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวทดลองยิงให้ดูนะครับ ใส่หมวกแล้วกันจะได้เห็นชัดๆ โอ้ยอันนี้มันลูกธรรมดาอยู่นะครับลืมไป อันนี้ปืนที่ผมใช้เล่นที่สนามเองนะ ต้องเอาลูกเก่าออกก่อนให้หมดนะครับ โอเคหมดแล้ว เราเคลียร์ตรงนี้ออกเห็นไหมมันตกค้างเยอะ หมดแล้ว เราก็กรอกลูกเรืองแสงเข้าไปเลย ตอนนี้ถ้าเป็นปืนยาวปืนกลเนี่ยยิงแบบ น่าจะมันกว่านะแต่ปืนก๊อกก็มันแล้วก๊อก ใครที่อยากไปลองยิงกลางคืนสวยงามสวยงามหน่อย จริงจริงๆแล้วถ้าเป็นปืนจริงนะลูกเรืองแสงนี่เขาจะเรียก กระสุนนำวิถีนะครับก็คือเขาจะกะระยะ เป้าหมายว่าระยะกี่เมตรกี่เมตรอย่างเงี้ย เขาจะกะแล้วก็ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนพวกนี้ถ้าเป็นปืน ถ้าเป็นลูกปืนจริงแต่บีบีกันเขาก็ออกแบบมาสำหรับ จะยิงกลางคืนก็ได้นะครับ แบบจำลองสนามตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ใช้ลูกเรืองแสงก็จะสวย จะมองเห็นลูกด้วยไม่ต้อง บางทีตาเราไม่มองไม่เห็นแล้วก็ใช้เรืองแสงกาดไปเลยอย่างเงี้ย เรามาทดลองในปืนยาว เดี๋ยวตอนเย็นว่าจะไปทำคลิปตอนกลางคืนอยู่เพราะตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมงนะเรามาทดลองดูเลย อุ้ย ชัดไหม ค่อนข้างชัดนะ โอเคเดี๋ยวไปทดลอง กันตอนเย็นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วประมาณเกือบ2 ทุ่มนะ เราจะมาทดลอง เป็นปืนก๊อก 18 Gen 4นะครับ ของ WE ไต้หวันนะครับเราจะมาทดลองยิง1 magazine แล้วก็จะทดลองด้วย M4 เราจะทดลองแบบปิดไฟให้เห็นเลยนะ ว่าลูกกระสุนมันไปแบบไหนมันเป็นแบบไหนนะครับ ทดลองยิง1 magazine ด้วย tracer แล้วก็ลูกเรืองแสงนะครับ ปึ๊บ เราก็เติมแก๊สเข้ามาเลย โอเค จากนั้นเราก็ปรับเป็นโหมด semi auto ก่อน ก็คือตัวนี้นะครับ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วนะครับ ผมจะยิงให้ดูว่า แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับทันหรือเปล่านะ แต่ในสายตาผมที่ยิงไปเอาง่าย เหมือนกระสุนนำวิถีของจริงเอาง่าย เดี๋ยวจะลองยิง แบบ semi สัก4 นัดแล้วกันนะครับ โอเค แล้วปรับเป็นโหมดรัวนะครับ โอเค หมด magazine ต่อไปก็ทดลอง ปืนสั้นเสร็จแล้ว เมื่อกี้เขาไปไล่ดูตอนที่ถ่ายเข้าไปไล่ดูคลิปอ่ะ ในคลิปนี้มันจะเห็นไประยะแค่ใกล้ๆเองนะ แต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเส้นเลยเอาง่าย เป็นเส้นจนถึงกระทบเป้าหมายอะไรพวกนี้ สวยงามอ่ะ ต่อไปจะทดลองยิงด้วย M4 นะครับ M4 ของ ENC ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะ ปืนเกลียวซ้ายนะได้ทุกรุ่นเลยนะ อันดับแรกก็ถอด ปลอกลดแสงออกก่อนเลย แล้วก็นำ tracer มาใส่เลยครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ต้องดูเกลียวดีๆนะ ถ้าไม่ตรงนี่ปีนเกลียวในปืนเกลียวพังแล้วนะ tracer ก็พังแล้วนะ ในตัวไฟนี่ผมยังไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลามันทำงานอ่ะ โอเคแล้ว อันดับแรกก็เติมลูกก่อนลืมไป ปึ๊บ โอ้ ทดลองยิงตอนกลางวันน่ะ ลูกยังตกค้างอยู่ ลูกแพงนะพวกนี้เก็บให้หมด ไม่ควรเก็บลูกที่ยิงไปแล้วมาใส่นะครับ บางทีนี่มันแตกมันบิ่นเนี่ย เราเอาไปใส่แมกกาซีนบางทีมันอาจจะขัดลำหรือทำให้ปืนเสียหายได้ ลูกที่ใช้งานแล้วนะห้ามนำมายิงซ้ำ เพราะลูกบางทีมันไม่เต็มร้อยอ่ะ โอเค ปั่นลูกขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะปรับมาที่ safe ก่อน โอเคหมุนเรียบร้อยแล้วก็จะปรับมาเป็นโหมด semi auto นะครับปึ๊บแล้วปิดไฟเลย เราก็ลองยิงเลยฮะไฟเนี่ยจะกระพริบเลย เห็นชัดเจนเลยนะครับการใช้งานแล้วก็ลูกเอาง่ายลูกยังไม่ผ่านตัว tracer นี่ก็จะเรืองแสงนะ เห็นไหม มันก็จะเรืองแสงอยู่หน่อยๆอ่ะแต่จริงๆในมองในกล้องนี่ไม่ค่อยเรืองแต่ในสายตานี่เรืองมากเลย นะ เห็นไหม โอเคเรามาทดลองยิง M4 กันเลยนะครับ เนี่ยกระทบ ได้ปรับเป็นโหมด Full Auto เลยนะ ปึ๊บ กล้องจับทันไหม โอเคน่าจะทันนะครับ แต่ในสายตาคือมองไปแบบเป็นเส้นเส้นกระสุนเลย โอเคสำหรับเดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนโอเคนะครับ ก็สมบูรณ์แบบสวยงามเอาง่ายๆไม่ผิดหวังเลย ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราเราจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ